ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นพู่กันหัวเล็ก พยายามเขียนให้ชิดขอบตาที่สุดแค่นั้นเอง มากันอีกแล้วนะคะ Beauty Inspire วันนี้เราจะมาพบกับการแต่งหน้าแบบ
ค่ะ
Celebrity
มาขนาดนี้ก็ต้องแบบว่า
<laughs>
หน้ามาตรงเบอร์นี้ก็ต้องลิซ่า
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ พี่จะใช้อายแชโดว์ครีมนี่ค่ะ
ค่ะ
ใช้ตาลทองเพื่อให้มันมีความแบบเงาเงาเพราะในลุคนั้นจะต้องเป็นน้ำตาลทองเป็นแบบ smoky เงาเงาเบาๆ ท้ายทั่วกระบอกตาเลย ใช้ครีมนำไปเลย เพื่อที่เวลาเราทำใต้ตาได้ด้วย หัวตาได้ด้วย พี่จะซับเข้าแค่บริเวณกรอบนะคะ พอเลย นี่อ่ะต่อไปดัดขนตา
อายไลเนอร์มันมีวิธีการขีดยังไงให้มันเป๊ะในรอบเดียวเลยคะพี่ฮั้ว
เทคนิคของพี่คือใช้พู่กันอายไลเนอร์ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นพู่กันหัวเล็ก เวลาเราลงไปมันจะไม่เกินองศาที่เราต้องการ contour เนี่ยแค่นี้เอง
แล้วเรากะระยะให้มันเท่ากันยังไงคะพี่
พยายามเขียนให้ชิดขอบตาที่สุดแค่นั้นเอง และตรงเวลาที่เราจะเอียงขึ้นเนี่ยเราก็เอียงจากปลายแค่นั้นเอง
อืม
พอด้วยความที่พู่กันเล็กองศามันก็จะไม่ผิดไปเยอะ ระหว่างตายังไม่แห้งพี่ทาปากไปก่อน
ค่ะ อู
พี่ใช้ลิป้กลอสก่อนนะคะ
ค่ะ
ลิปกลอสนำ
อันนี้ก็จะแบบมีความส้มๆเหมือนลุกน้องหน่อยเนาะอือฮึ
ใช่
เหมือนบางคนอะอยากได้ลุคที่มันแบบ smoke กว่าเดิมมันต้องแบบทาดำเพิ่มไหมคะพี่
จริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ดำมากผู้หญิงไทยให้ใช้เป็นน้ำตาล
มีก็โอเค ค่ะ อืม
ถ้าอยากให้ดู smoke กว่าเดิมแต่ถ้าเกิดตามลุคเนี่ยเราก็จะประมาณเนี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันดู
อือฮึ
smoke ขึ้นเราอาจจะใช้สีน้ำตาลอย่างนี้นึกออกไหมฮะน้ำตาลอย่างนี้ใส่แดงหน่อยนึง
ค่ะ อ่า น้ำตาลทองทองหน่อยเอาผสมกับแดง
เพื่อให้ดูเป็นแบบให้ดูเข้มข้นขึ้นให้ดู
อือฮึ
grunge ดูแรงขึ้นนิดๆเพราะถ้าเกิดเป็นดำปุ๊บระหว่างวันมันจะมีปัญหาคือมันจะกลายเป็นแพนด้า
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงบอกว่าให้ใช้เป็นอายแชโดว์โทนสีแบบนี้ทำไมถึงใช้แดง shimmer พี่เอาแดงเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันเหมือนแบบพอเวลามันโดนกับสีผิวแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเหมือนใกล้เคียงกับสีผิวอ่ะนึกออกว่ามันจะมีความแดงหน่อยนึง
อืม คือถ้ามันเลอะมันจะดูไม่เกิดมากอ่าค่ะ
มันจะดูไม่สกปรก มันจะดูไม่สกปรก
ถ้ามันเป็น smoky ตอนเช้าอาจจะโอเคแต่ตอนเย็นมันอาจจะแบบมีความแบบเลอะเทอะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
พี่ฮั้วมีคำแนะนำยังไงบ้างเกี่ยวกับตาว่าเราควรจะแบบพกอะไรระหว่างวัน
พกแป้งผสมรองพื้นนะคะแล้วก็แปรงแบบนี้
ค่ะ
เหมือนเดิม
เป็นแปรงเล็กแล้วก็แป้งผสมรองพื้นอ่าฮะแล้วระหว่างบนตาค่ะพี่ฮั้วเราควรจะแบบมีการซับด้วยกระดาษทิชชู่หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพอแบบตามันเริ่มเยิ้มๆอย่างเงี้ย
ใช่ พี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นทิชชู่ก็ได้หรือจะใช้เป็นฟองน้ำอย่างที่พี่บอกก็ได้
อ่าฮะ อ่าคือ
แต่ต้องเป็นฟองน้ำสำหรับที่เรา
ค่ะ
ซับตาโดยเฉพาะนะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ smoky เนี่ยมันก็จะไปเปื้อนไปเป็นเวลาเราไปซับหน้าปุ๊บเนี่ยหน้าเราก็จะเป็นหน้าเทาแต่ถ้าเกิดว่ามันยุ่งยากก็ง่ายๆทิชชู่ค่อยๆซับหรือกระดาษซับมันก็ได้เบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ
สวยแล้ว
ลิซ่า
ลิซ่าแล้ว
เดี๋ยวตามต่อเนาะว่ารอบหน้าจะเป็นแบบลุคของใคร
รอดู EP หน้าค่ะว่าเราจะมาในลุคแบบเซเลบริตี้คนไหนค่ะ